เขาซื้อโลงศพท่านก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่าน ก็
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาเจอกันที่อัมพวานะ เรามากันที่วัดบางกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะกัน นะคะ แต่ว่า บอกไว้ก่อนเลยนะว่าโบสถ์นี้เป็นโบสถ์เก่าแก่ก็จริงแต่ว่าเขาไม่ให้เราถ่ายรูปภาพข้างในโบสถ์นะคะ เราสามารถเข้าไปกราบได้อย่างเดียว แล้วก็ ถ่ายด้านนอกของตัวโบสถ์นะคะ
ถามได้สวัสดีด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย ลูก หานู่นค่ะลูก ให้หน่อยค่ะ Look, you can hold it. Can you hold the coin? มา พอละ No, it's time to go. Do not buy it. Oh, there's another one. There's another one. Hey, got it.
วัดบางกุ้งนี่อยู่ไม่ไกลตลาดน้ำอัมพวานะ เป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ จะมีต้นไม้ปกคลุมแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าชม โบสถ์ปรกโพค่ะ ซึ่งมีต้นไม้4ชนิดที่ขึ้นปกคลุมโบสถ์นะ นี่เลย แล้วก็มากราบพระด้านนอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไป กราบในโบสถ์นะคะ อันนี้ เราไม่เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เราเข้าไปถ่ายรูปด้านในนะคะ ให้เราถ่ายได้เฉพาะด้านนอก ก็เลยเสียดายค่ะ ไม่ได้ เอาความเก่าแก่ของด้านในของตัวพระพุทธรูปมาให้พวกเราได้ชมกันค่ะ เราก็ถ่ายได้เฉพาะด้านนอกนะ ส่วนใครที่จะเดิน รอบโบสถ์ก็ ถอดรองเท้านะคะ สำหรับสายมูนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ด้านหลังของตัวโบสถ์นะ จะมี3จุดที่เขาจะมาไหว้ขอพรขอโชคลาภแล้วก็ตัวเลขเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังตัวโบสถ์ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวัดบางกุ้ง เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะคะ ที่ วัดอินทารามไหว้หลวงพ่อโตอายุ300ปีค่ะ
ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดอินทราม
ตรงจุดนี้นะ ถ้าเราเข้ามาตรงจุดเนี้ย
นะครับท้าวเว
มองไปเหมือนเป็นโบสถ์ใหม่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว
สสุวรรณของวัดอินทรามของเราไม่ธรรมดาคุณโยม
โบสถ์เก่า 300 ปีนี่คืออยู่ด้านหลังของตัวโบสถ์ใหม่นะคะ
นะครับเป็นองค์สมเด็จวัดระฆังนี่ท้าวเวสสุวรรณ
เราต้องเดินเข้าไปด้านหลัง
นะครับซึ่งเป็นเทพนะครับซึ่งเป็นเทพได้เสด็จลงมาช่วยเหลือเมืองมนุษย์เรานะครับในช่วงระยะเวลานี้นะครับญาติโยมได้มีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยเนี่ยคุณโยมมาขอพรท้าวเวสสุวรรณกันนะคุณโยมในช่วงนี้และท้าวเวสสุวรรณของเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
บุญจากเทียนที่ท่านไปปิดทองให้ท่านนะ
สำหรับวัดอินทาราม นะคะ เขา
300 ปี
ให้เราถ่ายรูปภาพได้นะคะ เข้ามาในตัวโบสถ์แล้วถ่ายภาพได้ค่ะ
บุตรชายมาด้วยนะซ้ายมือของท่านรับดอกไม้ธูปเทียนท่าน
อันนี้คือความเก่าแก่นะคะของ ตัวโบสถ์300 ปีหลวงพ่อโตค่ะ
เขียนดอกไม้ธูปเทียนท่านก็ปิดทองขอพรหลวงพ่อโตแผ่นทองที่เหลือ ท่านเข้าไปปิดทองที่ทั้งเก้ารูปที่ในอุโบสถได้ด้านนอกอินทาราม
วัด อินทารามสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย แล้วก็ มาทำการบูรณะใหม่นะคะ ในสมัย
12 เมษายนถึง 10 เขา
รัชกาลที่ 3 ค่ะ
ซื้อโลงศพท่านก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่าน
ถ้ามาให้เราสังเกตประตูไม้ของโบสถ์นะคะเขาจะมีแกะสลักนะคะเป็น
ก็มีช่องว่างระหว่างทำบุญมีช่องว่างระหว่างให้ท่านเสียบแบงค์
สุภาษิตสอนใจให้เราอ่านนะ
วันนี้เราก็มาทำบุญให้กับพระคุณพ่อทำบุญให้กับ
เป็นไม้สักนะคะ ถ้าใครมาก็ลองแวะชมนี่แหละค่ะ เรามาต่อกันที่ ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ ที่อยู่ไม่ไกลจากวัดนะคะ ประมาณ5 กิโลค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเดินในตลาดชมบรรยากาศนะคะ เป็นช่วงประมาณ 10 โมงเช้าค่ะ ของ วันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนค่ะ คนยังน้อยอยู่นะคะ ช่วงเช้า
อะลูก ไปเดินไป
มองเห็นตั้งนานแล้วนะผ้าถุงเนี่ย
<laughs>
อย่าเพิ่งเป่านะคะเดี๋ยวลงขนมค่ะ
จะเดินผ่านก็พอแล้ว
ระวังหลานหล่น
วิ่งมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะจะไปเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาออกถนนใหญ่นะ เพราะผมเคยไปรับลูกค้านะ
เดี๋ยวเราออกจากอัมพวาแล้วเราจะไปไหว้ขอพรกันที่วัดจุฬามณีนะคะ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่เรามาในวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชม มาอัมพวาได้ภายในครึ่งวันนะคะ จากกรุงเทพค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ